พบกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะ จ้า
ลุงไก่มาลงให้เนาะวันนี้
จ้า
รถด่วนข้ามโขงคนเมืองตากครับแล้วก็ป้าโยเนาะป้าโย โคราชนะครับ ที่ผ่านมาก็ ถือว่าก็พอได้อยู่เนาะค่าปลาทูอยู่นะครับ วันที่23เนาะ วันที่23นะครับ ชุดวินลุงไก่ให้ไว้36170นะครับก็แตกไปที่ชุดวินนะครับ0110เนาะ มาดู
ให้ FC ประโยชน์บ้างเลยนี่เด้อจ้ะงวดที่ผ่านมาเนาะเข้าไปที่ชุดวินจ้ะพี่น้องเข้าไปที่ชุดวินเด้อจ้ะ ส่วนของประโยชน์นะจ้ะในวันที่23ที่ผ่านมาเนาะจ้ะ <laughs> กินแห้วนะจ้ะกินแห้วผิดไปแต้มเดียวเนาะบ่เป็นอย่างนะจ้ะสูตรนี้เข่ามีหลุดเนาะจ้ะสูตรนี้เข่ามีหลุดงวดที่แล้วกินแห้ววันนี้ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันใหม่เนาะจ้ะมาลุ้นกันใหม่วันนี้เพราะว่าประโยชน์คำนวณมาเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวเบิ่งของลุงไก่ก็เนาะเพราะของลุงไก่เดินดีเนาะจ้ะเกาะติดเด้อจ้ะเกาะติด สูตรของลุงไก่ไว้เด้อจ้ะ สูตรของลุงไก่เดินดีเนาะสำหรับงวดก่อนพ้นกระเท่า2ที่นั่ง3ที่นั่ง4ที่นั่งเนาะ
ก็เข้ามาตลอดเนาะตั้งแต่4 งวด 5 งวดที่แล้วเนาะ เข้า ตัวออกกำลังมา3 งวดเนาะงวดที่4หลุดงวดที่5ก็แตก3แตก4เนาะ แล้วก็งวดที่6คืองวดที่แล้วเนาะก็ แตกไปที่ชุดวินนะครับ0110 เนาะ
วินจ้าชุด0110เดี๋ยวมาลุ้นกันเมื่อนี้นะจ๊ะเกาะติดสูตรของลุงไก่ไว้เด้อจ้ะพี่น้อง
รถด่วนข้ามโขงคนต่างครับ ชุดวิน <laughs> ลุงไก่ให้ไว้เหมือนเดิม5ตัวเหมือนเดิมนะครับ3 5 8 4 9นะครับมีอีกแล้วนะครับ4มา8มาอีกแล้วเนาะจะมาซ้ำหรือเปล่าเนาะก็ไม่รู้นะครับ ตัวกำลังครับตัวเด่นหลัก ตัวหลักเด่นรุดวิ่งนะครับเด่น9รุด9วิ่ง9นะครับ2ตัวก็93 94 95 98 38แล้วก็45นะครับ เน้นนะครับเด้อ ลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับไม่เน้นตัวเจาะเนาะที่ตัว ที่ลุงไก่เจาะไว้ FC ท่านใดชอบก็ตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ มาจับใหม่ภายในชุดวินนะครับ นี่เด้อ
2 ที่นั่ง3ที่นั่ง4ที่นั่งก็อยู่ที่ชุดวินนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ FC ประโยชน์ดูเนาะอันนี้คือสูตรของลุงไก่นะคะข้ามโค้งนะจ๊ะข้ามโค้งของลุงไก่คนมาตากแคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ ยังไม่หลุดเนาะเดินยาวเนาะสูตรของลุงไก่เนาะ เดินยาวๆเดินยาวๆมาเดี๋ยวมาเบิ่งสูตรของป้าโยนะจ๊ะ สูตรของป้าโยนะจ๊ะในวันที่26นะจ๊ะมกราคม69เนาะป้าโยก็ให้เด่นไปที่7เนาะจ๊ะท่านผู้ชมเด่น7แล้วก็ชุดวินนะจ๊ะชุดวินมี39670เนาะ39670คือชุดวินนะจ๊ะแล้วก็ ป้าโย ให้เด่นฟันเม็ดเดียวตัวเดียว7นะจ๊ะแล้วก็ป้าโยจับชุด กาแฟแก้วใหญ่นะจ๊ะ7390แล้วก็390คือ4ที่นั่งแล้วก็3ที่นั่งส่วน2ที่นั่ง70 79 73แล้วก็90นะจ๊ะ ให้พี่น้องนะจ๊ะพี่น้องแคปหน้าจอเดี๋ยวทั้งนี้ก่อนเนาะแคปหน้าจอเด้อจ้ะแคปหน้าจอ รถด่วนข้ามโขงของป้าโยนะจ๊ะรถด่วนข้ามโขงของป้าโยมี2ที่นั่ง3ที่นั่งแล้วก็4ที่นั่งนะคะ2ที่นั่ง3ที่นั่ง4ที่นั่งจ้ะ
อันนี้ของป้าโยนะครับเด้อ
แคปหน้าจอไว้เนาะจ้ะ ทุกใบที่ลงให้เป็นเพียงแนวทางเนาะจ้ะเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณเท่านั้นเนาะ
เอา มีชนไหม
มีชนบ่จ้ะงวดนี้อ่ะดูสิ
39 395ไม่มี39
งวดนี้มีชนที่39จ้ะพี่น้อง39เนาะ อ่ะ มีชนมีชนวันนี้มีชนอ่ะดูทางนี้ก่อนวันนี้มีชนนะคะ มีชน39เดี๋ยวมาทางนี้ด้วยค่ะ ให้ FC ประโยชน์เบิ้งทางนี้นะอ่ะเบิ้งทีละช่อง เลื่อนมาทางนี้นะโอเคจ้า รถด่วนข้ามโขงนะจ๊ะของวันที่26เนาะ
ก็ถูกผิดก็ไม่ว่ากันนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดนะครับ ลุงไก่ครับป้าโยเนาะก็ขอจบแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ขาดไม่ได้กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดนะคลิปดีๆเนาะ สวัสดี
ร่ำรวยเฮงๆปังๆ
ปังปังปังนี่
<laughs> เฮงๆปังๆเด้อจ้ะ
ไม่พลาดแท้ นี่ปัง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 
อ่ะโอเคลากันไปเท่านี้ละจ้ะ
ครับสวัสดีครับ